สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม พามาพันคืนครับผมเนาะ ตั้งแต่เช้าเลยครับผม ทำงานครับผมวันนี้ เป็นสีมะขามเปียกครับผม นี่ มาดูการพันคืนครับผม ฉบับบ่าวเอ็กครับผม นี่ แล้วก็หยอดกาวหัว หยอดกาวท้ายครับผม ใส่เครื่องทุ่นแรงครับผม เสร็จแล้วครับผม ออกมาสวยมาก นี่ครับผม จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับผมนี่ สวยๆ เลยครับผม มาดูอีกสักตัวครับผม งามคักครับผมนี่ สีมะขามเปียกครับผม จะสวยเลยนะครับนะ ออกเป็นสีมะขามเปียกสวยมากครับผม นี่ครับผม หยอดหัวท้ายเสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วครับผมเนี่ย เอาครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาแล้วครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ